ดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้ปู่วีจะมาทำ ปลาทูต้มเค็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 ม สักครู่ดูขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะครับ เอาละครับเปิดแก๊สกระทะตั้ง น้ำมันใส่ เอาสักหนึ่งช้อนโต๊ะสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ พร้อมด้วย สามเกลอ กระเทียมพริกไทยรากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ นี่คั่วไป คั่วให้หอมคั่วให้หอม แต่สูตรปู่วีนี่ จะใส่อบเชยไปอีกหนึ่งช้อนชา นี่ เจียวให้หอมนะครับ ครับ นี่หอมแล้วเราก็เติมน้ำไป หนึ่งถ้วยตวง สองถ้วยตวงสองถ้วยตวงนี้ก็ประมาณ500แต่เราสัก750ก็แล้วกัน นะฮะสามถ้วยตวง750กะพอให้ท่วมปลาพอดี ต้มเค็มนี่มันก็ต้องมีสีสันหน่อยนะครับก็ ใส่ซีอิ๊วดำหวานไป หนึ่งช้อน ใส่ซีอิ๊วหวานไปหนึ่งช้อน น้ำมันหอย3ช้อน ครับน้ำมันหอย3ช้อน น้ำตาลปี๊บ4ช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำมะขาม 1 2เอาแค่2ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิม ก็ขิงฮะขิงใส่สัก เนี่ยประมาณเป็นแว่นเงี้ยสัก5-6แว่น หลังจากนั้นเราก็ ใส่ปลาลงไปเลย ใส่ปลาลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเร่งแก๊สเร่งไฟให้แรงเลยนะครับ เพื่อให้มันเดือด หลังจากที่มันเดือดแล้วเราก็จะลดไฟลงไฟกลางค่อนข้างไปทางต่ำนะครับ อันนี้เป็นสูตรคุณแม่เลยเนี่ยของเก่าดั้งเดิม ธรรมดาต้องใช้อ้อยนะวางไว้ข้างใต้ นี่นะครับหลังจากที่มันเดือดอย่างนี้แล้วนะครับเราก็ต้องลดไฟลงเลยครับ พ้นไฟกลางค่อนข้างไปทางต่ำนะครับ แล้วก็ ตั้งเคี่ยวไว้อย่างนี้แหละสักพักหนึ่ง มันมาดูหน่อยนึงว่ามันไหม้ติดกระทะหรือเปล่า ท่านอาจจะใช้ พริกจินดาตำ แต่ของผมนี่ใช้พริกแห้งทอด ลงไปสัก5 เม็ด ใช้พริกแห้งทอดเนี่ยสูตรคุณแม่เลยแหละเนี่ย ดูดิมันเดือดแล้วมันเริ่มงวดลงหน่อยๆใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะปิดอย่างเงี้ยแล้วปล่อยให้มันงวดไปเลยให้มันแห้งเลย คือมันแห้งถึงตัวปลาเลย คือน้ำมันจะแห้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ลองดูพี่น้องดูเวลาผ่านพอสมควรนี่มันงวดมันเริ่มงวดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวลองชิมสิลองชิมดิ ลองชิมดูสิ คำแรกเนี่ย ความเค็มอ่ะมันวิ่งเข้าไปกระทุ้งเพดานเลยครับ แล้วก็หวานกับเปรี้ยวตามมาแบบละมุนละมุน พอกลืนลงคอ บั่นแล้วกระเทียมพริกไทยรากผักชีอบเชยตีจมูก โอ้ยพี่น้องเอาหมูสามชั้นมาแลกก็ไม่ยอม ตอนนี้หมูแพงครับหมูสามชั้นโล250เสร็จแล้วครับ ปลาทูมี2ตัว <laughs> ต้มเค็มพร้อมรับทานเนี่ยเดี๋ยวดูเนื้อมันดูเนื้อครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ ช่ำช่ำช่ำ ช่ำจริงๆนี่ครับผมช่ำจริงๆนี่พร้อมรับทาน เยี่ยม บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีช้อนกลางเลยอ๋อ ปู่วีอยู่คนเดียว เลยไม่ต้องมีช้อนกลาง นะครับ อันนี้สูตรคุณแม่ถ้าใครสนใจ ดูคลิปแล้วก็ลองไปทำตามดู ถ้า อร่อยก็บอกกันบ้าง ให้กำลังใจกดกลิ้งกลางแชร์ส่งกันให้ด้วยนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่